Hi everyone, I'm Lisa and I'm a dance mentor. And ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าใครจะได้เดย์หรือไม่ได้เดย์ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับมันให้ถึงที่สุดอย่าเครียดค่ะ แล้วก็ everyone 加油
ค่ะก็น้องๆทุกคนดูไร้ความกังวลมาก แล้วก็ดูมีความเป็นทีมเวิร์กสูง ทุกคนเด่นมากๆ แล้วก็มีชีวิตชีวาสนุกไปกับเพลง แล้วก็รับรองว่าเดบิวต์ไปแล้วปังแน่นอนค่ะ
刚才的。
这里的老师们，谢谢你们。
已经在我手中。现在第一名已经诞生，恭喜 A M G 亚洲音乐集团刘雨昕成为《青春有你》第二季 The Night 组合第一名。他最终获得了青春制作人投出的一千七百三十五万九千二百四十二点助力值。
谢谢你们。嗯，好感动。
华策影业，华策影业。
恭喜你们以第一名和第二名的成绩实现。
不让你来安排，一个人也过得更愉快，遇见爱再勇敢爱。
Lisa and I'm a dance mentor. And ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าใครจะได้เดย์หรือไม่ได้เดย์ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับมันให้ถึงที่สุดอย่าเครียดค่ะ แล้วก็ everyone 加油
เข้าสู่ช่วง International News ภัยแล้งทำเพชรระดับแม่น้ำในน้ำอเมซอนลดความที่สัตว์ในรอบสี่สิบปีทำให้ประชาชนถูกแทดขอดจากโลกภายนอก จบการรายงาน International News.